เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นทุกปีนะฮะยายคนหนึ่งอยู่ที่ศรีสะเกษภูสิงห์เนี่ยนะก็ไปเก็บเห็ดมาแกงใส่หม้อเบ้อเริ่มเลยนะครับก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่าไม่ทราบว่ามีเห็ดพิษรวมอยู่ด้วยหลานเนี่ยซัดทั้งหมดหม้อเลยหลานชายนะครับปรากฏว่า
หลาน 5 ขวบเองนะคะ
หลาน5 ขวบซัดทั้งหมดหม้อเลยตื่นเช้ามาเนี่ยโอ้โหเนี่ยฮะปลุกไม่ตื่นครับต้องเอาไปโรงพยาบาลเข้าห้อง ICU ปรากฏว่านะครับทั้งตับทั้งไตวายฮะสมองนี่บวมเลยอาการนี่สาหัสเลยนะครับสอบถามผู้ใหญ่บ้านโพไซซึ่งเป็นเพื่อนบ้านคนสนิทพากันไปเก็บเห็ดมาทำอาหารกินมันก็เป็นเรื่องปกตินั่นแหละนะฮะแต่ว่าเห็ดเนี่ยมันเกิดขึ้นมันมีหลายรูปแบบไงมีหลายประเภทหลายชนิดเนี่ยคือยายไม่คัดเห็ดแต่ละชนิดออกนะฮะเอามาแกงรวมว่าอย่างนั้นเถอะมาแกงรวมเลยนะฮะทีนี้ก็แบ่งกันกินและก็เรียกเด็กอายุ5 ขวบเนี่ยเป็นหลานนะฮะแล้วก็มากินกันคือหลานเนี่ยชอบกินแกงเห็ดเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วคือที่เรียกว่าภาษาชาวบ้านว่ากินหมดหม้อเลย
เออ
ซัดทั้งหมดหม้อเลยว่าอย่างนั้นเถอะรุ่งเช้านะฮะมีอาการท้องร่วงเลยถ่ายเหลวอย่างรุนแรงก็เลยพาไปโรงพยาบาลนะฮะแต่ไม่ได้บอกว่ากินอะไรมาหน้าหลานเนี่ยนะฮะหมอก็ให้น้ำเกลือให้กินเกลือแร่และกลับมาพักดูอาการที่บ้านขณะเดียวกันคนที่กินแกงหม้อเดียวกันเนี่ยเริ่มมีอาการท้องร่วงเหมือนกันก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลเหมือนกันอีก4 คนว่าอย่างนั้นหมอก็เลยล้างท้องให้ยามากินอาการก็เริ่มดีขึ้นต่อมาครับอาการของเด็กยังไม่ดีขึ้นนะในวันรุ่งขึ้นเนี่ยนะยังไม่ดีขึ้นนะเริ่มมีอาการอิดโรยปากซีดตัวซีดร่างกายอ่อนแรงและก็เลยพาไปโรงพยาบาลประจำจังหวัดคือตอนแรกโรงพยาบาลอำเภอไงไปต่อที่จังหวัดเลยผลการตรวจพบว่าอาการนี้สาหัสเนื่องจากว่ากินเห็ดพิษนะครับเนี่ยเห็ดพิษไปทำลายตับไปทำลาย ไตสมองก็บวมนะฮะและก็ส่งโรงพยาบาลในกรุงเทพนะมารักษาที่โรงพยาบาลรามาธิบดีแบบกระทันหันแบบเร่งด่วนเลยแพทย์ต้องระบุต้องเปลี่ยนตับนะต้องเปลี่ยนถ่ายตับข้างหนึ่งโดยด่วนว่าอย่างนั้นถ้าไม่เช่นนั้นอันตรายมากนะครับพี่สาวของน้องเนี่ยทราบข่าวนะฮะก็บอกว่าเนี่ยเมื่อน้องต้องการที่จะ เปลี่ยนตับเนี่ยนะก็สละตับตัวเองข้างหนึ่งเพื่อช่วยชีวิตน้อง
อืม
หลังการผ่าตัดเนี่ยนางสาวกาญจนาฟื้นออกมาปลอดภัยดีส่วนเด็กชายบอยเนี่ยยังไม่รู้ตัวนะยังไม่รู้สึกตัวนะครับขณะที่นางสมใจนะครับก็ค่อนข้างทุกข์หนักเลยไม่ทราบว่าจะเอาเงินที่ไหนมารักษาลูกชายว่าอย่างนั้นเพราะว่าที่บ้านก็ฐานะยากจนได้แต่วอนให้ขอช่วยเหลือจากผู้ใจบุญ นี่ก็เป็นหน้าที่ของโรงพยาบาลจะต้องดูแลกันต่อไปครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเห็ดที่วางขายอยู่ตามข้างๆทางเนี่ยต้องระวังหน่อยนะครับ
คือว่าระวังตั้งแต่ต้นทางก็คือคนเก็บ
ครับ
ด้วยแล้วก็ระวังปลายทางอย่างที่พวกเราที่เป็นคนซื้อแล้วเอาไปต้มไปรับประทานถ้าลักษณะมันสีสันสวยงามผิดปกติอย่าไปกินเลยค่ะเพราะส่วนใหญ่จะเป็นเห็ดพิษนะคะ
ใช่ใช่ใช่ คือชาวบ้านเนี่ยจะใช้ภูมิปัญญาของตัวเองล้วนๆในการพิจารณาว่าอันนี้คือเห็ดกินได้อันไหนคือเห็ดกินไม่ได้
อืม ใช่อาศัยความคุ้นเคยใช่ไหม
นะครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นระวังกันด้วยนะคะ